สวัสดีค่ะโค้ชนัทนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk9159 วันนี้เรามาทำคลิปเป็น random กันนะคะ เราทำ pick card กันมาหลายตอนแล้วนะคะตอนนี้เรามาทำเป็น random เป็นพลังงานรวม เหตุใดผู้คนถึงอิจฉาคุณ และยิ่งเขาได้รู้พลังงานของคุณแล้วก็ยิ่งอิจฉานะ มาดูสิ ผู้คนที่อิจฉาคุณแล้วก็ยิ่งเขาได้รู้ได้เห็นพลังงานเขายิ่งอิจฉาคุณนี่คือเรื่องอะไรนะ <laughs> ก็สนุกสนุกนะคะ มาเช็คพลังงานกันนะคะ เพื่อความบันเทิงไม่ซีเรียสนะคะ ไม่จริงจังนะคะ คนอิจฉาริษยานี่เป็นเรื่องธรรมชาตินะ เราบางครั้งเราก็เผลออิจฉาเพื่อนเหมือนกัน <laughs> แต่วันนี้เรามาถามกันนะคะว่า ผู้คนก็อิจฉาคุณเหตุผลที่ผู้คนก็อิจฉาคุณ และยิ่งได้รู้แล้วก็ยิ่งอิจฉาคุณเป็นกันใหญ่นั่นคือเรื่องอะไรนะคะ <laughs> เรามาดูพลังงานของชาว random ในครั้งนี้นะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งโหราศาสตร์ที่โค้ชนัทร่ำเรียนมาทุกแขนงทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ FC นับถือที่โค้ชนัทนับถือนะคะ มาเปิดดวงของชาว random ในครั้งนี้ คุณตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อม ๆ กันนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ เหตุผลที่ผู้คนอิจฉาคุณและยิ่งได้รู้ก็ยิ่งอิจฉาคุณเป็นการใหญ่เลยนะคือเรื่องอะไรนะคะ <laughs> ไม่ผิดนะคะ เดท ใบแรกพลังงานคุณสามถ้วย นี่ นะ สามเหรียญ33 8เหรียญ38หนึ่งไม้เด็กถือไม้ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ ชาว random พลังงานของคุณเหมือนกับ กำลังมีสิ่งใหม่เข้ามาชีวิตของคุณนะ คุณจะได้จบสิ่งเก่าตัวตนเก่า คุณจะได้มีโอกาสแสงจะขึ้นในอีกฝั่งแล้วนะคะ แสงของคุณ จะส่องเข้ามาชีวิตคุณต่อจากนี้นะ คุณจะไม่ใช่คนเก่านะ ได้เวลาเปลี่ยน คุณจะ transform เป็นคนใหม่ เป็นสิ่งใหม่ มีคนมาร่วมยินดีคุณมากมายนะ จะมี เพื่อน ญาติมิตรสนิทกันนะมาเฉลิมฉลองสิ่งที่ความเป็นไปตัวตนของคุณ คุณทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น คนลงมือทำสิ่งใด จะถูกมองเห็นนะพลังงานคุณในตอนนี้นะคะ ชาว random คุณทำได้สำเร็จการงานการเงินเป็นสิ่งที่คุณลิขิตได้ตอนนี้นะ คุณจะสั่ง ชะตาฟ้าลิขิต คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองนะ เพราะคุณเป็นสามถ้วยคือคุณมีพลังบวกนะตอนนี้คุณเป็นความสุข คุณรู้ว่าชีวิตคุณคุณคือผู้ลิขิตนะคุณจะเป็นความสุขของคุณสุขทุกข์คุณรู้คุณลิขิตได้ คุณเป็นความพอใจนะคุณสร้างคุณบอกว่าคุณเกิดมาผู้สร้างนะคุณจะสร้างเงินสร้างทรัพย์ได้ด้วยตัวคุณเองนะคุณไม่รอคอยใคร เป็นพลังของการเริ่มใหม่เป็นสิ่งใหม่อยู่เสมอมีอิสระละลานะคุณจะมีอิสระในตัวตน ต่อจากนี้ไปนะคะเรามาดูกันนะคะ เหตุผลที่ผู้คนอิจฉาคุณนะ นะพันนะ <laughs> มาดูซิเหตุผลอะไรทำไมเขาต้องอิจฉาคุณคะ ความเป็นตัวตนของคุณบางครั้งคนเราก็มันต้องมีนะความโดดเด่นความเป็น ตัวเราที่ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนใครกันนะคะอย่างน้อย ทุกคนนะในความสวยในความหล่อมันก็ต้องมีเป็นเอกลักษณ์ของคนเราทุกคนนะแต่ความดีความรักความสุขนี่มันเป็นนิรันดร์เป็นสิ่งที่เหมือนเหมือนกันหมดนะคะความดีก็ ดีทั้งต่อหน้าดีลับหลังดีทั้งไม่เบียดเบียนเองไม่เบียดเบียนใครนี่คือความดีนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพวกคน เขาอิจฉาอะไรในตัวคุณกันนะ <laughs> เป็นธรรมดานะความอิจฉามันต้องมีวุบวาบวาบแวบๆเข้ามาบ้างแหละนะเราก็เผลออิจฉาใครก็ได้บางครั้งแหม เอ๊ะเขาดูดีไปซะหมดนะดูก็โชคดีอย่างงู้นอย่างนี้นะเราก็ต้อง ถ้ามีบ้างแหละ คนอื่นเขาก็ต้องมีบ้างนะ เป็นธรรมดานะคะ หกไม้ ว้าวหกไม้ The Devil เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญ หกถ้วย หกเหรียญว้าวว้าวคุณมี3ถ้วย คุณมี3เหรียญแล้วคุณมี6ถ้วยมี6เหรียญ6 6เลข6อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ เลข6เลข3 The Devil 6เกียร์6ไม้6ถ้วย6เหรียญ เขาอิจฉาคุณแล้วสิว่าคุณมีอะไรที่มันว้าวมันเซอร์ไพรส์มันเป็นการรับการให้เป็นความสุขเป็นความสำเร็จไง ใครจะไม่อิจฉาคุณล่ะ <laughs> ที่สุดนะ6 6 6 38นะ เราจะบวกลบคูณหารเลข6นี่เลขของดาวศุกร์นะ การเงินการงานความรักความสุขเลข6เลขเจ้าเสน่ห์ เลขการเงิน ความสุขความรักนะ เพราะคุณถูกรักไงก็คุณทำอะไรก็คุณทำสำเร็จ ต้องอิจฉาละสิเพราะคุณมีเสน่ห์มีเสน่ห์นะเลข6คือเลขเจ้าเสน่ห์นะ การงานการเงินความรักความสุขเป็นอย่างนี้นะเลข6มี The Devil มันยิ่งย้ำเลยนะว่าเสน่ห์ทรงพลังนะคุณอยู่ มันมีแรงดึงดูดเยอะนะตัวตนของคุณมัน มีอะไรเร้าใจลึกๆนะพวกคนเห็นเขาไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะเสน่ห์ของคุณจะยังคงขลังคงมีมนต์ขลังอยู่เสมอนะ เหมือนกับคุณทำให้ผู้คนหลงไหลเผลอหลงไหลเผลอชอบเผลอ ได้ปลื้มคุณนะมันเหมือนไพ่ The Devil ใบนี้เนี่ยมันมีออร่าไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายนะคุณจะดึงดูดมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดเยอะนะ อาจจะดึงดูดทั้ง เมตตามหานิยมดึงดูดทางเพศดึงดูดทั้ง ความรักความสุขเป็นไปได้หมดนะเสน่ห์คุณจะทรงพลังนะเหมือนคุณมีอะไรที่ ผู้คนเขาไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าการที่ เห็นคุณนี่มันเหมือนเห็น อะไรที่มันว้าวว้าว <laughs> ไพ่ไปเด็กถือเหรียญนี่เหมือนกับ คุณมีคุณค่าในตัวคุณเองนะไม่ว่าคุณอยู่จุดไหนอะเหมือนกับ มีคุณมันเหมือนกับ เห็น ความสุขเห็นความรัก เห็นสมดุลนะคุณจะสมดุลตัวเองนะการที่เป็นคุณมันน่า อิจฉาริษยาเพราะคุณสมดุลตัวเองได้คุณสมดุลเสน่ห์คุณสมดุลความรักคุณ สมดุลการรับการให้ ทรัพย์สินเงินทอง คุณ สมดุลความสำเร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะมัน ถูกปรุงสำเร็จแล้วพวกคุณนะเขามองเห็นว่าเหมือนคุณทำอะไรทำไมมันสำเร็จง่ายทำอะไรทำไมมีคนมาชอบคุณเยอะทำไม เขารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมพลังของคุณนี่มีคนรักคนชอบมากมายทำไมคุณจะถูกการช่วยเหลืออยู่เสมอการ ให้การรับนะคุณจะเป็นคนที่ไม่มีคนมาให้การช่วยเหลือให้ความรักให้ความเมตตา ออร่าของคุณนะไพ่หกถ้วยใบนี้เสน่ห์เหลือล้นนะเขาบอกว่าคุณมีเสน่ห์เหลือล้นคุณเป็นความสุข มีคุณเหมือนมีความสุขมีคุณเหมือนมีความสำเร็จมีคุณเหมือน มีพลังแห่งการเมตตา เมตตานะ เมตตามหานิยมนะ อิจฉาละสิ <laughs> เรามาดูกันนะคะ แล้วเขายิ่งรู้เขายิ่งอิจฉาคุณนะ และเรื่องใดล่ะที่เขาเท่ายิ่งรู้เขารู้แล้วเนี่ยยิ่งอิจฉาอิจฉาแบบนี้ได้มีอะไรที่อิจฉา ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอ่ะเรามาดูกันนะ <laughs> ทรงเสน่ห์นะ เหมือนคนทรงเสน่ห์คุณว้าว คุณสามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวตนเป็นคนใหม่ได้อยู่เสมอนะ พลังงานของคุณเหมือนกับคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณแข็งแกร่ง คุณสร้างตัวสร้างตน คุณเป็นคนไม่พึ่งพาใครนะ คุณใช้กฎแห่งการพึ่งพาตัวเองในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ เรามาดูนะ ยิ่งรู้ยิ่งอิจฉาคุณเนี่ยเป็นที่สุดเรื่องอะไรอีกอะความสามารถพิเศษ ความเป็นตัวตนของคุณนะยิ่งรู้ยิ่งเห็นแล้วยิ่งอิจฉา เพิ่มอีกเท่าทวีคูณนะ <laughs> เจ็ดไม้ The World The World ห้าไม้ King of Wands ว้าว Hierophant Hierophant มีทั้ง The World มีทั้ง Hierophant The Wheel มี The Death เนี่ยเหมือนยิ่งอิจฉาว่าไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดนะ เหมือนคุณไม่ถนัดแต่คุณทำได้ คุณเนรมิตนะเขามองว่าคุณมีพลังของการเนรมิต เป็นความสำเร็จนะ คุณเป็นตัวคุณที่คุณพอใจ คุณอยู่ตรงไหน คุณอิ่มนะ คุณอิ่มสุขอิ่มใจได้ด้วยตัวเอง พลังของคุณจะมาเต็มยิ่งอิจฉาเพราะคุณในความยากก็เป็นสิ่งง่ายนะ ในสิ่งที่วุ่นวาย แต่คุณสามารถจะ control ได้หมดเลยนะไพ่ห้าไม้แล้วมาเป็นไพ่ King ไม้แล้วมาเป็นไพ่ Hierophant คุณมีปัญญาเป็นอาวุธ คุณมีเสน่ห์เหลือล้นเป็นอาวุธ คุณมีตัวตนของคุณเป็นความสุขนะ โลกจะหมุนรอบตัวคุณนะ คุณอยู่ในจุดที่ผู้คนจับจ้อง ผู้คนจะ support คุณเสมอ เทวดานางฟ้าผู้คนทุกสิ่งนะ ทุกทิศทางนะ support คุณนี่คือเสน่ห์เหลือล้นในตัวตนของคุณนะ คุณเป็นความสุขนะ คุณอยู่ตรงไหนมันออร่ามันกระจาย <laughs> ผู้คนที่อิจฉา เพราะออร่าของคุณมันเหลือล้น ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนนะ แต่คุณก็จะมีความสุข ไม่ว่าคุณจะมีมากมีน้อย แต่คุณก็มีความสุข คุณลันลาได้ทุกสถานการณ์ คุณเป็นตัวตนของคุณที่มีอิสระในการที่รับรู้กฎของธรรมชาติ เกิดการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนะไพ่ห้าไม้ความวุ่นวายเวิร์นเวอร์มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ผู้คนทุกคนต้องได้สัมผัสนะสิ่งที่มาทดสอบผ่านคุณผ่านทุกด่านนะคุณใช้ปัญญา คุณใช้ความรู้ คุณใช้ความสามารถระดับคิงนี่เป็นความสามารถที่เป็นผู้นำนะตัวตนของคุณมันขลังคุณคือพลัง ตัวตนคุณคือปัญญา เป็นไพ่ราชาไม้เท้าใบนี้นะมีแสงทองอยู่ข้างหลังคุณ คุณมีปัญญาเป็นอาวุธ คุณมีความรู้ คุณมีครู คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา คุณไม่ได้มาตัวคนเดียวนะ คุณมีครูบาอาจารย์ คุณมีพลัง ของคนที่มี sense นะ คุณมี sense คุณมี sense สัมผัส คุณเปิดโลก คุณเปิดโลกของตัวเอง คุณเปิดภายในของตัวเองอยู่เสมอ คือพลังของการที่คนเราอ่านตัวเองอยู่เสมอ เฝ้ารู้ระลึกรู้ว่าคุณอยู่ในจุดไหน คุณทบทวนตัวเองได้ คุณ control ตัวเองได้ คุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองนะเขาเห็นนะว่าคุณต้องมีศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอีก เป็นชั้นๆขึ้นไป คุณเป็นศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณเองด้วย เพราะคุณมีพลังแห่งความบริสุทธิ์ พลังแห่งเป็นผู้รับผู้ให้พลังแห่งเป็นผู้ที่มีจิตใจดี มีเมตตา มีพลังออร่าในตัวตนมันล้นเหลือนะ ก็ยิ่งอิจฉาในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณมีนะ <laughs> อิจฉา double นะ เพราะเป็นคุณวิไพ Hierophant คุณอาจจะเป็นนักบวชที่เคยเป็นนักบวชในอดีตภพภูมิที่ผ่านมา หรือคุณจะเป็นคนที่อาจจะมี sense เป็นหมอดู เป็นครูของผู้คนได้ คุณมีพลังเหลือเฟือนะเขาเห็นว่าสิ่งกดฉาเพราะคุณใช้บทเรียนของคุณทุกบทนะ เติบโตมาจากบทเรียนที่ผ่านมา คุณเติบโตข้ามภพข้ามภูมิมาก็ได้ เป็นพลังนะ เป็นพลังที่มันลึกลับอยู่ในตัวตนของคุณนะ คุณออร่ามันถูกต้องตาต้องใจ มันไม่สามารถจะปฏิเสธได้เลย ก็ยิ่งพบ ก็ยิ่งจะรู้สึกอิจฉาริษยาในตัวตนของคุณเป็นทวีคูณนะ เรามาเปิดสำรับไหนให้คุณเพิ่มดีนะ มาเปิดไพ่สำรับ Spiritual Guide นะคะ เรามาดูกันนะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังแห่งเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณท่านอยากจะบอกข้อความสิ่งใดผ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ ให้คุณได้รู้เพิ่มเติมนะ ความอิจฉาริษยาของผู้คน สิ่งใดที่คุณจะได้รู้ว่าถึงเวลาที่คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณและสิ่งใดที่คุณจะได้รับข้อความที่คุณจะได้รู้เป็นพิเศษในครั้งนี้นะคะ เรามาเปิดให้คุณนะ ข้อความจากเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณนะคะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาว่ามีพลังงานจากเบื้องบนคุ้มครองเธออยู่ตลอดเวลา คุณมีศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษากันอยู่เสมอนะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ เพราะพลังงานแห่ง Hierophant นี่คือมันเชื่อมต่อกันนะคะ อย่าผลักไสความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ เพราะมันกำลังทำให้เธอเติบโตทางจิตวิญญาณ ความทุกข์ทำให้คนเติบโตนะ เติบโตมาจากความทุกข์ทุกคนนะ คุณมีปัญญามาจากความทุกข์ไม่ความสุขไม่ได้กำเนิดตัวตนนะกำเนิดตัวตนที่มั่นคง จากความทุกข์ยากถึงรู้แจ้งเห็นจริงนะ นี่สิ่งที่ อย่ากังวลไปเลย กระแสการเงินกำลังไหลเข้ามาในชีวิตของเธอแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ การเงิน ว้าว ถ้าจะคิดถึงเขาขนาดนี้ก็วางอีโก้ของเธอลง และติดต่อเขาเถอะ ถ้าคุณมี ใครที่อยู่ในใจของคุณ ใครบางคนนะ ให้คุณวางอีโก้ลงและติดต่อเข้าไป มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ความผิดนะ ความคิดถึงเป็นสิ่งที่ดีนะ ติดต่อไปก็คุยกันได้ ไม่ให้ผิด ผิดถูกนะ มันผิดถูกอยู่ที่คุณประพฤติคิดและก็ปฏิบัตินั่นเองนะ เลิกผัดวันประกันพรุ่ง ได้แล้ว คุณอาจจะเป็น ขาดวินัยอยู่ในตัวนะ คุณอาจจะผลัดนู่นนี่อันนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ไปทุกวัน <laughs> อันนี้คนนั้นก็เป็น <laughs> เลิกผลัดวันประกันพรุ่งได้แล้วนี่ดุแล้วนะ ถูกดุแล้วนะครูบาอาจารย์มาดุเธอแล้วนะ ไม่ต้องสงสัยเลย ก็คือคู่แท้ของเธอ ใครอยู่ในใจคุณล่ะ ใครล่ะ ที่คุณคิดว่าถ้าเขาใช่ ถ้าเขาเป็นคู่แท้ คนที่ใช่ของคุณ นี่แหละคุณคิดถึงใคร คุณมีใครอยู่ในใจ อ้าวครูบาอาจารย์บอกแล้วนะคะ ชาว Random ในครั้งนี้นะ ความอิจฉาริษยาของใครที่ยิ่งรู้ก็ยิ่งอิจฉาในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ สำหรับคลิปนี้คนนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกับ กดปุ่ม Super Thanks อย่างใดก็ได้นะ เป็นปั่นกำลังใจให้คนนั้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ